สลันจัดเลิกๆเลยครับ โอ้โหป๊าดสุดยอดโอ้โห ความยาวของขา อือหือครับสะออนกันเลย
พอดีเลยจ้ะโอ้ยสวยเลยจ้ะ
เห็ดรังแหล่ครับ
แหล่อีดีเนาะ
เห็ดชนิดนี้แกงแซ่บบ่ขมครับ
แกงแซ่บจ้ะ
ยังยังยังอีกลึก อือหือโอ้ยังไม่ได้ถึงอีกไหมเบิ้ง
อืม
ครับ อันนี้ยากกว่าไหมบรรทัดได้ครับ ประมาณสี่สิบเซนนี้เนาะอยู่ป้ายแสดงว่าอยู่ลึกประมาณห้าสิบเซน
นิดเดียว อืม
ศอกหนึ่งแขนหนึ่งอะ
แม่นจ้ะ
ความยาวของขาเห็ดครับ
แม่นเลยอือหือสุดยอดจ้ะ
ใจใด ดอกหนึ่งครับช่วงขาออก อืมขานี่บ่ปานใด
ดอกกำลังงามเลย แกงหวานจ้ะเฮ็ดแบบนี้งามแท้จ้า
สาวลั่นพอแล้วครับ
อือหือตุ๊กตาสามดอก
อือหือ
งามเนี่ย
ดอกงาม
กำลังขึ้นเลยจ้าอือหือมีตัวหนึ่งกำลังโผล่เลย
เออเนาะกำลังโผล่เลยเนี่ย กำลังผลครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ผมก็สลัดนะครับพามาเก็บเห็ดอยู่ที่โพนทรายคือเก่าครับมื้อนี้ก็จะบ่มีคนไปใส่เหมือดว่างเปล่า
สาธุ
ครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
อืม
สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้อนี้เงียบแห้งครับบ่มีคนเลย แต่ว่าฝนตกอยู่ทางศรีสะเกษครับแต่ว่าฝนทรายตก นี่เนี่ยนั่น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 ยังพัดไปยังเห็นบ่น่ะ
โอ้
นี่เด้
โหงามแฮงอ๋อกำลังขึ้นเลยจ้าอือหือมีตัวหนึ่งกำลังโผล่เลย
เออเนาะกำลังโผล่เลยเนี่ย กำลังผลครับ ด้านหน้าบนเด้ครับ ดอกสวยๆเลยครับ
ป๊าดขาแม่งามแฮงจ้ะเขามาบ่โดนเนาะอ๋อ
ออกดูสิ ว้าว ดอกนี้ เป็นครับ
อยากให้กันไหนเนาะ
อืม
อยากให้เรียนได้จ้ะ
กำลังออกใหม่เลย เห็นดอกใหม่วะกำลังโผล่
ให้
อันนี้ของเครือใหม่นะ
เอ้ยเห็นไหม
กำลังขึ้นก็มีครับ แต่น้ำเขียว อันนี้เป็นเห็ดปวกตาบครับ
ให้ปูตา
เบื้องขา
ออกในต้นไม้ไง
<laughs> เอาหามันไงแต่พอ อือหือ
นี่หัวแม่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอิหยังกินมีพุย อิหยังบ่ โอ้ เขาเอาไปแล้ว
อืม
มาเขาจีบ มาพออีกมุมนึงครับ นี่ดอกใหญ่ๆขายาวๆครับนี่ สลันจัดเลิกๆเลยครับ โอ้โห ป๊าด สุดยอด เห็ดปลาทรายมันก็ได้รุ่นจังซี่แหละครับขายาวๆ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวนี้หัวรุดครับ แฟนคลับเพิ่นมาคอมเมนต์บอกว่าเห็ดทางบ้านเพิ่นหรือว่าทางโพนทรายนี่ครับ ถ้าเห็ดที่ขาดน้ำหลายจะหัวแห้งครับ เวลาดันขึ้นมาจะหักทันที เห็นบ่จังซี่ครับ ดอกไงดีครับผมโอ้โห แมงดำๆครับ แต่ผมซื้อก็โพนทรายน่ะล่ะมีแต่ทราย <laughs> เบิ่งเห็ดครับชุดแรกเฮานี่ครับเป็นบักพี่น้อง ดอกงามแม่งเลยครับสะอ้อนครับ
งามแท้จ้า
สาวลั่นพอแล้วครับ
โอ้โห จ้า สามดอก
อือหือ
งามแน่
ดอกงาม
ดอกยอดเลยจ้ะ
ยอมรับอันนี้ครับ
น้องมองกะ
ดอกตุ้มๆเลย
มองกินเนาะน้องมองกับบ่บ่กิน
โอ้ ขาสวย มันเขารุดเหมือนกัน แมงดำๆกินแล้วครับ เห็ดปวกตาบครับ กำลังโผล่ โอ้ยสุดๆเลยขา อือหือสาวลั่น ออด
โอ้
<laughs> ของแท้ของแท้
ของแท้เลยเห็นวะ
รุ่นนี้แน่นอน เรื่อยๆครับเรื่อยๆมานี่ อยู่กันในคืนที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่โพนทราย ขึ้นทั้งสี่แน่นอนขายาว ออกห่างๆครับ แม่ง โอ้ขางอพร้อม ติดหักใหม่
อืม
งามอยู่ให้เราเมื่อกี้นี่ก็
อืม
โอเคครับ
ของดอก แบบนี้ค่ะ
ฝนตกอยู่ทั้งบ้านบ่ยงครับทั้งศรีสะเกษครับ มาทางโพนทรายบ่ตกเลย แปลกกะลี อันนี้ดอกขางามไหมครับ นี่หลุมเลยสลัด บ่ถึงบ่ถึง โอเคครับปึ๊บ มาแล้วลุ้นขาครับ ว้าว จะลุ้นตลอดเลย ออกข้างทางเลยครับ ดอกไง
อืม
คนก็เริ่มทยอยมาแล้วนะ ปลาทั้งปลาเป็ดก็ออกคือกันกับเห็ดปวกขาว ช่วงนี้เห็ดปวกออกไปทั่ว ออกหลายครับ ขาเล็กเลยขาเล็ก เพราะว่าหาไกล อือหือเห็นบ่ครับ
หาอยู่กุจิโปมเนาะ
เรื่องขายกให้พ้นทราย หมองก็ตัว ครับอันนี้เกิดว่าเห็ดปวกตาบยักษ์ครับ สาวลันจะให้เบิ่งความลึกของขา ใหญ่แห้ง <laughs> เห็นขาแล้วครับ
อืมกุจิโปมตอนนี้
โอ้โห อีพ่ออีแม่ขาเห็ด อ๋อโอเค โอ้โห สุดยอดนะครับขาเห็ดปวกตาบ ไอ้ยังครับพี่น้องเนาะ เอาลงกระตาได้ปะ <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย สี่จักสิบดอกเต็มกระตาเลยล่ะ ดอกเดียวครับสงสัยเป็นเสียวกันกับดอกเมื่อกี้ครับ ลุ้นละลุ้นละลุ้นละ แต่ละดอกมีแต่ขางามๆ โอ้โห นั่งคัตมาดพร้อมนั่น โอเคครับสวยๆ ขาผุ
อืม
เห็ดไข่ครับ
นางออกแล้วก็
เห็ดผึ่งขาเตี่ยครับ ดูเห็ดผึ่งเขาเนาะ
แม่นจ้ะ มันก็ขาวอวบๆไป
เมื่อนี้ผึ่งอันนั้นบ้านเฮาเลย
ผึ่งเหลือง
อืม
บ้านเฮาเอิ้นเห็ดผึ้งเหลืองเด้นี่ เนี่ยค่ะ
นี่ครับสองดอกเลยนะ
ใช่แล้ว
เห็ดผึ่งเขา หล่ม ดอกงามเนาะ
แม่นจ้ะ
หลากหลายเห็ดครับมื้อนี้เฮา
กำลังงามเลยจ้ะ ออกเป็นช่อเลยเนาะ
นี่ปุ่มมันครับ
โอ้
ดอกตุ้ม
งามดู ขาแม่
เออเนาะ เพิ่งครับ
ขาอวบๆเลยแม่
ออกเป็นจุ่มเลยครับ
ดอกกำลังงามเลย แกงหวานจ้ะเฮ็ดแบบนี้ โอ้ดอกเดียวค่ะ
อืมปกเดียว เพชรตามีอยู่
งามแท้ มาเบิ่งกำลังขึ้นใหม่เลย
อื
โอ้
ม
ยสุดยอดเลยจ้ะมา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  เปล่าดิเปล่าดิ โอ้พุ่งพุ่งพุ่งกำลังขึ้นกำลัง
โอ้คุณเด็กครับ
ตุ้มเลยเนาะ
นะ
ขาขาเนี่ย ขาขาขา
ดอกแดงเนี่ยเลย ครับอันนี้เขาเก็บอยู่โพนทรายนะครับพี่น้อง โมเมนอยู่ดงบุดินนะครับดงบุดินเฮ็ดบออกเลยครับพี่น้อง อย่าพากันไปเลยครับเสียเวลาเดี๋ยวซื้อ อ๋อ
กำลังถึง
กำลังโผล่เลย
อืม โอ้ สวยมากเนี่ย งานเขียดเงียบๆเลยจ้ะ
ตีสาม หานาทีครับ
แต่มื้อนี้บ่มีคนเลยเนาะ ขา กำลังแห้งจ้ะ
มันก็เฮ็ดบ่ได้ออกทั่วป่าออกเป็นหม่องครับ
มันเริ่มห่างเนาะ
บางหม่องก็เฒ่าทิ่ม
แม่นจ้ะ คนไปบ่หัวจะเต่า ออกใหม่ๆก็สิออกคักเลย
ขาเลิกกันสลับ ความยาวของขาอือหือครับสะอ่อนคักเลย
พอดีเลยจ้ะ
แนมง่ายครับว่าลึกบ่ลึกครับเพราะว่าขาจะใหญ่ๆครับ นี่มันต้องหนามีบ่ มันมันไม่ต้อง นะนะ กำลังขึ้นไหลขึ้นเรื่อยๆ อือหือ
แห้งคักเนาะ
เนี่ย
ฝนตกมาสายคือสิออกใหม่อยู่ดอก
เห็ดไทยครับ
ให้เขาไฟ
ดอกนี้ขาวแห้งบ่ เอาดอกตุ้มๆเนี่ยครับข้างใน ก็พอได้เก็บอยู่ครับไปเรื่อย แต่ห่ม นี่เห็ดปลวกมัน
โอ้ยดอกน้อยๆก็ยังถึงอยู่เนาะฮะ
ดึง เอามันดึงมา
แม่นเด้อจ้ะ
ขาเลิกในสลันคิดว่า ครับโอเคโอเคถึงโผล่มันปุ๊บเดียวเลยครับ แรงแห้งโพดโอ้สำนึกเองครับขา
ออกใหม่
มันบ่คือเมื่อวานเลยเพราะว่าแรง
มันออกบ่มีฝนเลยเนาะเห็ดก็เริ่มแห้งลงไปเรื่อยๆ ยังอยากออกอยู่เนาะ
แทมแทมครับสามดอก
โอ้ยหัวหอยก็ไปบ่หัวไปเล็บเต็มค่ะ อยากออกอยู่แต่ฝนบ่มี
ความแห้งแล้ง แต่ว่าขางามแล้ว
ขาก็งามเลย แต่หัวดอกไปบ่ได้คือว่าเนาะ
<laughs> อย่าขาครับแม่ เห็ดไข่หลัง เห็ดไข่ดอกหนึ่งครับ
ก็งามอยู่เนาะ
แม่น
มันบ่มีฝน
ระวังตัวนะเนมมัน ในมือเห็นปะ
หือ
ในมือเห็นมันเออเอาออกระวัง เอา เห็ด หลังแหล่
อืม ดอกหนึ่งแต่ ดอกงามอยู่ โอ้โหงามดอกนี้ดีกว่า ดอกสวยๆเลยจ้ะ
เห็ดหลังแหล่ครับ
แหล่อีดีเนาะ
เห็ดชนิดนี้แกงแซ่บ บ่ขมครับ
แกงแซ่บจ้ะ
ที่บ้านเฮา วันนี้ที่ว่าขึ้นชื่อคือกัน เห็ดไข่กำลังออก สองดอกงามๆครับเห็ดไข่
งามเนาะ ดอกงาม
ดอกนี้มัน นี่
จ้ะ
หลวงพ่อที่คลองแล้วครับ ตอนนี้เวลาที่สี่แล้ว นี่ดอกตุ๊กกำลังออก
หัวหลุดเลยเนาะ
นี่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 
อืม อืม
อ๋อก็ยังเป็นอะไร
อืม
โซนนี้หัวหลุดครับ
อืม แม่นจ้ะ
ขาใหญ่ๆเลย ขาบ่น่าจะเล็กปานใด
ดอกดีเด้อ ดอกงามเลย
อืม เสียดายหัวหลุดครับ พอแล้วครับ
อืม
โซนนี้หัวหลุดเนาะ
แม่นจ้ะ
อู้ยขาครับตรงนี้
ขายังพอได้อยู่เอ้า อีหยังเมื่อกี้ดังปุกโลด
บ่แม่นคนละอัน
บ่แม่นหัวได้เมื่อกี้หัวหลุดไปทางไหนล่ะ
นี่เด้
ไอ้
นี่ไม่ต้อง
โอ้เนาะ เก็บข้างผุนมาติ หัวหลุดเฉย
<laughs> รุ่นถอดหัว
อย่าว่าสิ
หัวกระสุนเนาะ
นี่หัวมัน
<laughs>
ขาอยู่ดิ โอ้ ตามหาขาอยู่จ้ะ
เพราะว่าความแรงเฮ็ดให้หัวเห็ดมันหักไอ้ก็แล้วหัวเห็ดมันแห้งแต่ทั้งล่างครับ
แม่นจ้ะ อืมตัวนี้เน่า
เน่า แมงดำๆกินหมดแล้ว
กิน
เทสเทส <laughs> เบิ่งขาครับ
ไม่ได้ยังว่าบ่งกินเนาะ
อืม
ขาไม่ได้ใหญ่ พี่ได้อยู่เด้อขาแข็ง หลังกินขาตัวเห็ดปวก
ขาแข็ง
ปวกก็กินขามันมันยังแสบ
แต่ว่าพวกเรานี่ขาลอยเนาะ
อืม ประมาณนี้
<laughs> หากันเหมือนคืนครับ คือจังบ่ได้จังสี่หมู่เมื่อกี้เนาะ อยู่ใกล้ๆกันครับ
ฮะ
เต็มกระตาละ
ลืมจ้ะ แม่นจ้ะ
เห็ดรวมมื้อนี้อันนี้เห็ดรวม
เห็ดร่วมเห็ดร่วมจ้ามีแต่งามๆเลย เห็ดมันนี่คุมอยู่กับการย่างมัน แสนสาหัส เห็ดอยากเห็ดอยากออกได้แต่ฝนบ่มาซอย
ฝนบ่ส่ง
แม่นจ้ะ เห็ดก็ได้ออกป้าปลาย ออกขาขาขึ้นคืนเนาะ
ครับเวลาตีสี่ ยี่สิบครับ
อยู่กันต่อจ้ะ
หลวงพ่อตีฆ้องเหรอ ในเวลาทำวัด
อุ้ย
หาเรื่องเด้อ พอได้พอได้ค่ะ
นี่ค่ะ หากใหม่ ออกในป่า
สุดยอดเลยครับ
คันมีคนซอยคือสิออกหนาเนาะ
แม่น <laughs> สอดขามึงเด้อครับโอ้ย ยาวอาดลาด
บาดแล้ว
ขาแห้งๆครับตรงนี้
เอ๊ะ ยังไงเนาะ สิพูดดีๆได้ ไอ้อ้ายขาแม่
คิดว่าเลิกกลัวดอกนั่นอีกเด้ขานี่ เอาคุณจิตผม
บ่ต้องเบิ่ง
ตามไปป่ะ
ตามเอาเลย
<laughs> ปื๊ด วันนี้เรานี่สลัน จะตามลงไปเรื่อยๆครับรุ่นรุ่นพี่น้อง โอ้โหครับปุ่นตามไว้อีกสลัน เห็นแล้วแต่ว่าตามลงไปอีกครับ ยังมันสุด ยังยัง ยังอีกลึก อือหือ โอ้ยังมันถึงอีกไหมเบิ้ง ครับอันนี้ยากกว่าไหมบรรทัดได้ครับประมาณสี่สิบเซนนี่เนาะอยู่ป้ายแสดงว่าอยู่ลึกประมาณห้าสิบเซน
นิดเดียว อืม
ศอกหนึ่งแขนหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ความยาวของขาเห็ดครับ
แม่นเลย อือหือสุดยอดจ้ะ
ใจใด ดอกตบปิดถ่ายบ่นี่
แม่น
<laughs> ยาวกว่ากระต่ายอีก
เอาละ
<laughs> เอา เอา
เห็นบ่ขนาดพอ
โอ้ยาวกว่ากระต่ายอีกเอาถือเอาดีกว่าสลัดไป
เอา เอา โอ้ยเดี๋ยวฟังสิเลย
เออ
ได้บ่บ่ได้อีก
เอาเอา ถือถือย่างเอาก็เอาก็ได้ <laughs> มา บิดถ่ายเลยครับ ดอกนึงครับช่วงขาออก อืมขานี่บ่ปานใด โอ้โห สุดยอดเลยครับ สองดอกแกงอิ่ม เอาเอา
เป็นของแท้เนาะนี่
สุดสะอ้อนแห้ง โอเคครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ถือว่าหมานเติมเนาะสลัดเนาะครับ ได้เฮ็ดหลากหลายครับเต็มกระตาหมานเฮาเลยครับมื้อนี้สุดยอดแห้งครับ หากันตั้งแต่ช่วงประมาณห้าทุ่ม ครับฮอดตีสี่กว่าตอนนี้จะตีห้าแล้วครับฟ้าสางแล้ว ก็สมควรแก่เวลาครับขอบคุณทุกไลค์แชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับผลงานรวมเอา ผมสะอ้อนแต่เห็ดปวกตาบนี่ครับดอกใหญ่แห้งครับ <laughs> โล่งกับตาบ่ได้แล้วเนาะสลันเนาะ
เบิดแล้ว แก่เนาะ กว่าสิได้เนาะ